สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกมที่เรารักกันเหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นปืน AK หนึ่งศูนย์สาม นะครับผมปืนนี้ก็เล่นยากเป็นนิดหนึ่งนะเนี่ยก็จะเล่นกับเพื่อนๆใน clan นะครับผมก็เล่นด้วยกันประจำนะครับผมมือ sniper คมๆใน clan ผมนะก็เล่นด้วยกันสองคนประจำนะแต่ว่า clan ก็ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับผมแปดสิบคนนะครับผมใครที่อยากจะเล่นด้วยก็มาเล่นได้นะครับผมปะแต่ผมก็จะตัดตอนเข้าเกมเลยนะครับผมเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมเพื่อนนะก็เพิ่งกดมานะครับผมได้สองคน เดี๋ยวจะมีคนห้าวมายาวไว้แหละนะเดี๋ยวผมก็จะดูยาวให้เลยเผื่อมีคนมานะเอานี่ไงมาจริงครับผม เก็บไปหนึ่งครับผมเนี่ยผมก็จะเล่นแบบ AK โดดยิงไปหน้าหลังนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันดีดไปข้างหน้านะ นี่มีคนวิ่งมาเกิดผม นี่ไงยิงฟรีตัวฟรีผมแล้ว โดนเดพาราโดผมแน่นอนเรียบร้อยครับผมชนะไปนะ เก็บไปสองแบบฟุกๆนะครับผมเพื่อนๆวินนี้ ก็ว่ายังต้องรอคนนั่นแหละนะครับผมเพื่อนเดี๋ยวผมก็จะปาแสงไปดักสะพานนะครับผม แล้วก็จะบุกไปเลยนะ บุกไปหาเลยละกันนะครับผมเพื่อน เช็ครูให้พร้อมครับผมรูซ้ายรูขวานี่ไงด้านหน้าครับผม ตัวศูนย์บาทเนี่ยโดน AK แป๊บเดียวตายนะผม เอาด้านนี้มีสองตัวแล้วผมเก็บไปสองครับผมตัวที่สามต้องเข้าแล้ว ลม โอ้ยิงโคตรลมเลยครับผมเพื่อนนะเก็บไปสามครับผม วินนี้เอานี่ไงข้างหน้า เรียบร้อยครับผมยิงเขาไม่โดนก็ตายเองตามสูตรนะครับผมเพื่อนมา เรามาดูเพื่อนๆในทีมเล่นกันหน่อยนะผมเลือดเหลือห้านะตอนนี้ เหลี่ยมดีครับผมเห็นไหมเหลี่ยมดีก็ชนะไปแล้วเพื่อนเห็นไหมเลือดเหลือห้าครับผมประมาณนี้ ตายก็เล่นใหม่นะครับผมก็จะยืนรอๆแถวๆนี้แหละนะปาแสงเหมือนเดิมเพราะว่าจะมีคนวิ่งมาสะพานแบบห้าวๆนะครับผมเพื่อน เหมือนจะไม่มีเลยปาระเบิดดักไปเช็คโมงนะครับผม มันโมงจะไม่มีนะครับผมเอา ด้านซ้ายมือไว้เอ้ากำลังบอกว่าด้านซ้ายมือพอดีเรียบร้อยแล้วผมเพื่อน เอาใหม่ครับผมตายก็เกิดไปเฮ้ยทำไมวงมันแดงวะเนี่ยเฮ้ย วิ่งมายาวกันหน่อยนะครับผมเพื่อนๆบอกว่ายาวมานะครับผมนี่ไงหนึ่งตัวครับผม ตัวที่สองครับผม ตัวที่สามโอ้ยิงโดนไปนัดหนึ่งครับผมเลือดเหลือยี่สิบเจ็ดตอนนี้ เดี๋ยวขอใส่ลูกให้พร้อมค่อยวิ่งไปนะครับผมเพื่อน นี่ไงหลังกล่องเก็บไปสามครับผมวินนี้ ไอ้นี่ไงเก็บไปสี่ครับผมตานี้วินนี้นะผมมาชนะไปนะครับผม ก็ยังได้ที่หนึ่งแบบฟุกๆเหมือนเดิมนะกับ AK หนึ่งศูนย์สาม นะครับผมปืนที่ไม่มีคนเล่นนะปืนนี้มันเล่นยากนะมันดีดนะครับผมเพื่อนคือแบบมันเป็นไม่เป็นไรไม่รู้นะมันมันดีดจัดเลยนะ ลองมาเล่นดูได้เอาได้เบิดได้ระเบิดหนึ่งตัวครับผมปาลูกที่สอง ปาระเบิดเฮ้ยเหมือนจะมีคนวิ่งมานะเฮ้ยนี่ไง เรียบร้อยตายไปครับผมเพื่อน <laughs> นี่มาดูเพื่อนๆเล่นกันหน่อยเนี่ยเหลี่ยมดีนะถ้ายืนเหลี่ยมแบบนี้ก็คือโอกาสที่เขาจะวิ่งโดดมาเนี่ยคือเรียบร้อยนะเพื่อนๆลองดูนี่ไงโดดมาละโดดโผล่มา เดี๋ยวเขาก็จะวิ่งออกมาเองนี่ไง เก็บไปหนึ่งครับผม ตัวที่สองเก็บไปสองครับผมชนะไปนะครับผมโอ้โหทีมผมเอาจัดวะ เกมนี้คือเล่นง่ายแล้วนะครับผมเพื่อนเพราะว่าเพื่อนๆในในทีมผมเล่นดีมากครับผมก็ปาระเบิดควันระเบิดแสงไปเหมือนเดิม ผมก็จะบุกไปสะพานนะเห็นใครโยนแสงวะเนี่ยเพื่อนอันนี้ไงด้านซ้ายมือยิงทีมผมไปเมื่อกี้ เช็ครูด้านขวานี่ไงด้านทำอะไรวะเนี่ยยืนทำอะไร เอาเราก็เห็นเมื่อกี้ผมเห็นด้านซ้ายวิ่งไปเมื่อกี้ดำๆนะ แต่ว่าเพื่อนๆบอกว่าอยู่หลังเกิดนี่แหละนะไม่รู้ว่าตรงไหนนะครับผมอ่ะนี่ไงเรียบร้อยแล้วชนะไปนะฝั่งผมก็ได้เป็นหกวินแล้วนะครับผมเพื่อนก็จะเหมือนเดิมผมจะปาแสงไปที่ยาวนะครับผม แล้วก็มาดักอยู่แถวสะพานนี้นะดักปาระเบิดไปก่อน อ้าวเรียบร้อยเลยครับผมวินนี้ไม่ได้เล่นเลยครับผมปาระเบิดไปฮะดูเพื่อนๆในทีมผมเล่นหน่อยละกันเห็นไหม บอกเลยแต่ละคนเล่นตึงจัดเลยนะทีมผม ก็ได้สลับฝั่งแล้วนะครับผมเพื่อนๆมาสลับฝั่งแล้วฝั่งฝั่งทางผมเป็นฝั่งวิ่งเข้าวงนะครับผม ก็ผมก็จะบุกไปโมงนี้นะ เฮ้ยนี่ไงข้างหน้าเพื่อนกลับมาก่อนขอโอเคได้นะครับผมหนึ่งตัว ฝั่งเขาเลื่อนหนึ่งตัวนะครับผมเพื่อนตอนนี้เหมือนเขาจะออกกันไปเรื่อยๆเลยนะเพื่อนฝั่งผมมันเล่นดีจัดนะฝั่งเขาก็เริ่มออกกันเลยนี่ครับผมเก็บไปสองครับผมวินนี้โอเคยังได้สองตัวอยู่ ทางผมได้แปดวินแล้วนะครับผมผมก็ยังได้ที่หนึ่งแบบฟุกๆเหมือนเดิมนะ ปาระเบิดควันไปหน้าโมงนะครับผมก็จะปาระเบิดสูตรกันหน่อยนะผมเผื่อมันย้อยไปโดนหัวเขานะ ไปสักลูกหนึ่งครับผม เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกลับมากลับมาเอากลับมาจริงๆครับผมเหมือนสั่งได้เลยคนนั้น เฮ้ยด้านหน้านี่ไงโอ้โหตัว ไม่ได้ครับผมยิงไม่โดนเองแหละ เดี๋ยวมาแอบหลังทางทางออกมานี่ไงข้างหน้าโอ้โหเพื่อนได้ซากแน่นอนโอเคได้ เอ พี ครับผมเห็นไหม ถ้ามีคนซ้อนดีมันก็เล่นง่ายนะสำหรับผมกูยิงยิงไม่ตายก็ไม่เป็นไรนะขอให้เพื่อนยิงได้ก็พอนะผมเพื่อนถ้าผมยิงถ้าผมโดนยิงแล้วตายนะครับผมเพื่อน ปาระเบิดควันไปครับผมก็จะบุกเหมือนเดิมนะนี่ระเบิดเขียวผมโยนผิดพลาดนะครับผมเพื่อน ค้างที่หลังคาเมื่อกี้มันน่าจะมาตกที่หน้าโมงนะ ใครยิงผมเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม เลือดผมเหลือสี่สิบเจ็ดแต่ว่าผมไม่เห็นใครเลยยิงตรงไหนวะเนี่ย ยิงเข้ามาในเกิดครับผมเช็คด้านขวาไม่มีปาระเบิดแสงไปครับผม นี่เพื่อนระเบิดระเบิดแสงผมเพื่อนเอานี่ไง เก็บไปหนึ่งครับผม ด้านซ้ายมือ มีไหมไม่รู้เอ้า อุตส่าห์ผมเช็คซ้ายเพื่อนน่าจะไปด้านขวาแล้วเมื่อกี้เพื่อนเนี่ยก็จะจบแล้วนะครับผมเพื่อน เอาเพื่อนในแคนผมติดครับผมอ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ